ขอบคุณค่ะคุณครู
น้ำหมาก ก้มเบิ่งหยังกูทูกูทูอยู่หั่น
เปล่าครับ
เฮ็ดอีหยัง
ไม่ได้ทำอะไรครับ
เขาร้องเพลงม่วนๆนี่ร้องเพลงคือเขาบ่
ร้องเพลงบ่เป็นครับคุณครู
ฟ้อนเป็นบ่
ฟ้อนบ่เป็นครับ
เฮ็ดหยังเป็น
สอนฮวกครับ
มื้อนี้บ่ไปสอนฮวกบ่ได้ฆ่าตัดชีวิต อยากให้เธอลำ
ให้ล่ำติครับ
แม่น
อุ้ย
ลำได้บ่ลำก่อนให้ลำก่อน
ล่ำได้อยู่ครับ
ออกไปหน้าห้อง
ได้ล่ำอยู่ติ
ไปลำให้หมู่ฟัง
บัดหมู่ขึ้นนั่งอยู่โต๊ะร้องครับ บางสู้บ่
ลำเป็นบ่
แม่
ก็พอได้ครับฟังพ่อลำอยู่ครับ
เออลำพ่อได้เป็นก่อนยังไงวะลำพ่อได้
เอา
มึงอย่าเปิกบอกเพชรธรรมะ
แล้วแต่ลำโลด
ลำโลด
อันนี้ได้บ่ครับ อันนี้ได้บ่ครับเด็กชายน้ำหมาก พี่แม่ ได้บ่ครับ
จะพยายามให้มันได้ครับ
ให้มันถือขี้เด้อ
โอ้
ตบมือให้เพื่อนหน่อย
โอ้ย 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 ละน้ำเอ้ยน้ำล้นลีไหลไวไว น้ำเอ้ยน้ำล้นไส้ไหลจนจนบัดถ้าน้ำล้นก้นผู้สาวสำเล็กผู้สาวสำน้อยสิไปหง อยู่บ่อนใดนวลในใน บัดนี้เบิดตะลำทั้งสันหันทั้งเย้าเจ้าทั้งรองเขาว่าไส้จองหองหาสี่คู่ไว้สี่มาเขานั่นผัดว่ามาฟังไปอีกก้อนหน้าสิแก่ต่อตอนสองหญิงจองหองมีมาว่าไปเป็นก้อนกาหญิงนี่เป็นหญิงกาตันหามั่วมืดเดี๋ยวดูหญิงผู้นี้ดูหน้ามันทาคำเป็นหมอลำนี่ตีแล้วมองดูรูปสวนเพิ่นนั่นไปหดสวนไปแต่ยามมือเศร้า ไปแท้แต่ผู้เดียวของอยู่ในสวนหันมีหลายอันแต่ของปลูกผักกาดหัวผักบัวพร้อมบักแตงสร้างกะเรามีพ่อดีบักแตงสร้างกำลังจีจุ่มจอหน่วยพ่อทอด้ามผ้าก็มีแล้วอยู่สวนสาวผู้ดีเพื่อนนั่นไปเที่ยวสวนตักน้ำรถหดบักแตงกันแง่งไปแง่งมาก็เลยพอบักกอลอบักแตงอ่อนเพื่อนนั่นคิดอ่อนซ้อนเห็นบักแตงหน่วยนั่นผัดลำเตยใส่บักแตงพ่อตะลำเตยจบเรียบร้อย พ่อตะลำจบแล้วปิดบักแตงวับแวบ คิดว่าเพิ่นสิยำกินแก้มันเมื่อยหิวว่ามันเป็นแต่คิ้วเขาซ่อมดูผันบ่แมนได้บักแตงแล้วแลนเลี้ยวงอกพุ่นงอกปีไปหาลีบอนบังนั่งลงบังโพ้นไม้นั่งลงบังเจ้าโพ้น ลุมนะเอาบักแตงลงจุ่มอีสีมุมปากเมาผลงเดาหน่วยบักแตงมีแห้งหลายจนตาค้างฟังเสียงค้างอยู่อิน หิน เดี๋ยวเห็นดินทองคำปั่นมันคันหายเขากลัวก่อยหน่อยบ่นานบักแตงสร้างขาดข้ามมิดสีลี อุ้ยเดนอหน่อยบ่นานบักแตงสร้างขาดข้ามมิดสีลีเสียวออกบ่ได้สิตายแล้วเหตุจังใดโอ้ยเดนอเบิ่งตาเว้นผุนเสียงตาเว้นพ่อเพ่นแล้วแม่ใหญ่เหตุจังใดบัดนี้บ่มีไผเสียวออกให้ข้าวนี้จังแม่นเว้นฟังเสียงกองเพ่นตึงตีสัญญาณกินข้าวกองเขาบ่ท่านได้ปั้นพนอนให้อยู่สวนส่วนพอเพิ่นนั่นให้ลูกไปหดสวนสิมันไปไสนอจังบ่มาป่านนี้เท่าก็ไว้ไว้ขามเฝ้ายางไปถึงสวนเอิ้นหานางว่าอีแนนอีแนนไปไสหลามาหดสวนแต่ย่ำเศร้าไปทางใดมิดสีลีลูกสาวเพิ่นก็เลยว่าโอ้ยบักแตงขาดคำคอยเอาออกบ่ได้เฮ้ยสิตายแล้วอีพ่อเอ้ยเอ้ย ขอบคุณครับคุณครูหมวนไหมครับ
ม่วนค่ะม่วนม่วนม่วนเพชรน้ำหมากกะลำม่วน
ขอบคุณครับผมได้คะแนนเท่าเพื่อนไหมครับ
คะแนนเต็ม10ให้120
ไม่ก็ได้เลื่อนหมู่แต่ว่า
คือได้หลายแต่ครับครู
เอาไป ให้พ่อให้แม่นำ
เอา